เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ แต่ว่ากิจกรรมแน่นมาก วันนี้มีโอกาสได้เข้าร่วมประชุมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะของหมู่ 5 ได้มีโอกาสได้ลงเรือด้วยนะคะ คลองพิมลราชสวยมากนะคะ คลองนี้เขาบอกว่าเป็นคลองที่ขุดนะคะ โดยเจ้าพระยาหัวเมืองนะคะ คลองนี้ก็คือเป็นคลองที่นานมากเป็นร้อยๆปีมาแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่มีความสุขนะคะ เพราะว่าธรรมชาติฮีลใจมาก สวยงามมาก น้ำยังใสสะอาดอยู่เลยค่ะ แล้วก็คนที่อาศัยอยู่ตามริมคลองยังใช้ชีวิตเหมือนอยู่ในชนบทเลย เราได้มีโอกาสเห็นเขาแบบมานั่งซักผ้าริมคลอง ตกปลานะคะ อาบน้ำนะคะ แล้วก็สองข้างทางเนี่ยมีต้นไม้สองข้างริมแม่น้ำอะค่ะ มีต้นไม้แบบเขียวชอุ่มมากเลยนะคะ คือสวยมาก แล้วก็เป็นคลองที่สะอาดสะอ้าน เพราะว่าผู้ใหญ่แล้วก็กับกลุ่มจิตอาสา ลงเก็บขยะทุกเดือนนะคะ แล้วก็รณรงค์ให้กับประชาชนที่อยู่ริมคลอง ไม่ทิ้งขยะลงน้ำนะคะ โอ้ต้องยอมรับวันนี้มีความสุขมาก ฮีลใจมาก นี่ธรรมชาติแบบช่วยบำบัดจริงๆนะคะ วันหลังจะทำคลิปมาให้ดูนะคะว่าสวยงามขนาดไหน แล้วก็คลองนี้ก็มีแผนนะคะ หมายถึงว่าผู้ใหญ่บอกว่าจะทำในเรื่องของการท่องเที่ยว เพราะว่าคลองนี้เป็นคลองที่ยาวมาก คลองนี้แต่ก่อนเนี่ยใช้คนขุดเป็นคลองไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าก็สามารถใช้เรือสัญจรไปมาได้ แล้วก็ใช้เป็นคลองที่ขนส่งสินค้าตามหัวเมืองสมัยก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเรือใช้เดินทางสัญจรไปมามันจึงทำให้ริมตลิ่งพังลง แล้วก็ทำให้คลองแห่งนี้กว้างขึ้นมากนะคะ แล้วก็มันเป็นเรื่องดีเลยนะคะ เพราะว่าคลองที่ใช้พักผ่อนแล้วก็สร้างความสุขนะคะ ให้กับผู้คนในพิมลราชได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็กลับมานะคะ กลับมาแล้วก็บ่าย 3เนี่ย เราก็มีประชุมกับผู้ใหญ่และกลุ่มชลบนะคะ ของหมู่ 7 เพื่อจะหาแนวทางช่วยเหลือคนที่ติดเตียง ผู้สูงอายุ แบบนี้ค่ะที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็คัดกรองแล้วก็นำชื่อพม.จะส่งคนมาเข้ามาดูนะคะ ตั้งแต่ที่ก่อนที่เราจะมาเป็นจิตอาสาเนี่ย เรามีความรู้สึกว่า ผู้ใหญ่บ้านกำนัน จิตอาสา นักการเมืองท้องถิ่นมีไว้ทำอะไร ทำไมเขาแบบเรารู้สึกว่าเขาอะสบายจังเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราเข้ามาสัมผัสแล้วก็ได้มาทำงานจริงๆอะ เป็นงานที่หนักมาก เป็นงานที่ต้องช่วยเหลือผู้คน เป็นงานที่ใช้ใจนะคะ เพราะว่าเราไม่มีค่าตอบแทนหรือบางอย่างเราก็มีค่าตอบแทนที่น้อยมาก ถ้าคนที่ไม่มีใจรักหรือว่าไม่มีจิตใจที่จะช่วยเหลือจริงๆอะ คือบอกเลยว่าทำไม่ได้เลยนะคะ และยิ่งต่อไปนี้นะคะ สังคมไทยผู้สูงอายุจะเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้มีผู้สูงอายุมากและอีก 10 ปีข้างหน้าจะมีเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วยิ่งคนสมัยนี้ไม่นิยมมีลูกกันแล้วนะคะ แล้วต่อไปอะแรงงานไทยก็จะขาดนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุซึ่งมีรายได้น้อยก็จะเป็นภาระให้กับรัฐบาลหรือท้องถิ่นนั้นๆนะคะ แล้วต่อไปมันก็ยิ่งจะเพิ่มภาระให้กับคนในชุมชน เพิ่มภาระให้กับรัฐบาล ประเทศไทยจะอยู่ยังไง แล้วจิตอาสาอย่างพวกเรายังจะมีอยู่ไหม เพราะว่าต่างคนก็ต่างจะต้องหารายได้มาเพื่อเก็บแล้วก็ดูแลตัวเองในอนาคต คิดแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าประเทศไทยอ่ะน่าจะรับภาระหนักอีก 10 ปี 20 ปีข้างหน้านะคะ แต่ว่านั่นแหละ เราก็หวังแต่ว่ารัฐบาลต่อไปในภายภาคหน้า น่าจะมีการบริหารจัดการได้เก่งนะคะ ก็ไม่อยากจะคิดอะไรมาก ก็ทำวันนี้เป็นจิตอาสาให้ดีที่สุด แล้วก็ช่วยเหลือคนในท้องถิ่นให้ได้มากที่สุด แล้วก็เชิญชวนคนที่มีจิตอาสา แล้วก็ว่างให้มาช่วยกันดูแลคนในท้องถิ่นของเรา แล้วก็พัฒนาไปด้วยกัน วันนี้ประชุมค่อนข้างเครียดนะคะ เพราะว่าคือเท่าที่ได้ฟังผู้ใหญ่เขาพูดแล้ว ปัญหาต่างๆมันเยอะมากนะคะ ปัญหาในเรื่องของ อาชีพ ที่อยู่อาศัย ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ แม้กระทั่งยาเสพติด คนป่วยจิตเวช ซึ่งเป็นปัญหา มากๆ ก็ไม่รู้จะแก้ยังไงในเมื่อ รัฐบาลไม่สามารถปราบปรามยาเสพติดได้ คนที่รับภาระทั้งหมดคือ คนที่อยู่ใกล้ชิดครอบครัว แล้วก็คนในท้องถิ่น ก็หวังว่า ประเทศไทย จะดีขึ้น แล้วก็ปลอดในเรื่องของ ยาเสพติด แล้วก็มีสุขภาพจิต สุขภาพดีกันทุกคน จิตอาสาอย่างพวกเราก็จะทำงานกันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เครียดเครียด ไม่ต้องเครียดนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ตัวจิตอาสาเองก็มีความสุขนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย